ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ปปงเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับทรัพย์สินคืนจากมิจฉาชีพ ผ่านเพจ Assistant for Personnel Affected by Social Media วี ศูนย์จุดหนึ่ง อย่าหลงกลให้ข้อมูลส่วนตัว กรณีเพจ Facebook ชื่อ Assistant for Personnel Affected by Social Media วี ศูนย์จุดหนึ่ง โพสต์ให้ลงทะเบียนรับทรัพย์สินคืนจากการโดนมิจฉาชีพหลอกนั้น ขอแจ้งว่าไม่เป็นความจริง เนื่องจากสำนักงานปปง ไม่มีนโยบายการเปิดลงทะเบียนรับเงินคืน หรือยื่นตรวจสอบเส้นทางการเงินผ่านช่องทางออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น โดยจะมีช่องทางการยื่นคำร้องสามช่องทางเท่านั้นคือ หนึ่ง ยื่นด้วยตนเองณสำนักงานปปง หรือสถานที่อื่นที่พนักงานเจ้าหน้าที่กำหนด สอง ยื่นทางไปรษณีย์ลงทะเบียน สาม ยื่นผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ตามที่สำนักงาน ปปงกำหนด จะมีการระบุไว้ในประกาศ ตรวจสอบโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน อันตรายกว่าที่คิดถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลส่วนตัว